สวัสดีครับวันนี้บ้าวบีเกษตรกรคนรุ่นใหม่ใจอาสามาร่วมยินดีกับงานอีสานไพร ตอนนี้บ้าวบีกะมาร่วมเฉลิมฉลองในเดือนแห่งไพรนะ <laughs> วันไพรนะครับแต่ว่ามาเฉลิมฉลองเพื่อนครับวันนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับวันนี้จะพาทุกคนมาดูคอนเซปต์ว่าใครแต่งตัวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป survey กันดู ตอนนี้นะครับ <laughs> ครับติดครับแล้ว
ฉันเอาโทรศัพท์ไว้ในรถ
ก็อยู่กับนี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับพี่ดาบท่องเที่ยวครับ
พี่ดาบท่องเที่ยวคนดังใน TikTok นะคะวันนี้มาร่วมงานพายอีสานพายด้วยมาในคอนเซปต์อะไรคะ
มิสนครราชสีมาค่ะ
มิสโพลิโพลิส มิสโพลินครราชสีมาเออวันนี้มาจากโคราชมาแจมด้วยสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเป็นพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมธิสาตระกูลรัตนเสนานรงค์น้องอ้นเองค่ะ
นางโอนค่ะพี่มาจากที่ไหนคะ
มาจากบัวใหญ่ค่ะ
มาจากบัวใหญ่เลยนะคะมากันเยอะมากนะคะวันนี้บิ๊กชวนพี่ๆเข้ามาด้วยมาร่วมเดินกับบิ๊กนะคะอันนี้คุณแม่มาด้วยกันค่ะ
คุณวีมาค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเรานพมาศสวัสดีมาร่วมเดินพรายส่งเสริมมากมาในคอนเซ็ปต์อะไรคะวันนี้
นี่เลยค่ะ นางงามค่ะ
นางงามเราเป็นนางงามแต่ว่าพี่คือนางพญานะคะวันนี้น้องอันนี้น้องคอมพิวเตอร์มาในคอนเซ็ปต์อะไรครับ
มาในคอนเซ็ปต์อ่า Flower Boy ครับ
Flower Boy นะครับนะน่ารักมากเลยน้องคอมพิวเตอร์น้องวอลเล่บิ๊กเองนะคะ สวัสดีน้องทุกคนวันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรแม่พุ่มเหรอคะแม่พุ่มพวง
ค่ะวันนี้
ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปีพุ่มพวงหรือว่ากี่ปีวะสี่สิบแล้ว
แล้ว
เอามามามา celebrate ให้แม่แม่พุ่มนะคะวันนี้มาคอนเซ็ปต์อันนี้ล่ะน้องๆ
อ่ากัปตันเชียร์ค่ะ
กัปตันกัปตันเชียร์อ๋อ smart boy มากคือชอบมากนะคะเอออันนี้พูดกับ smart boy โอเคขอให้โชคดีจอยๆเราปะรอรถแห่
ค่ะ
พี่ตู่นี่รายการเช้า
ปิดท้ายแล้วนะครับผม
สวัสดีค่ะ
เออเจเจพี่ตู่นะคะอาจารย์จากบุรีรัมย์แล้วก็เรียนรุ่นเดียวกันด้วยก็ยังไม่จบด้วยกันทั้งคู่นะคะไม่จบเราเน้นเรียนไม่เน้นเราเน้นเรียนไม่เน้นจบนะคะสวัสดีค่ะได้ค่ะ น้องๆสองคนสองสาวชื่ออะไรคะ
ชื่อใบบัวค่ะโรดี้ค่ะ
ใบบัว สวัสดีค่ะมาจากคณะอะไรเอ่ย
อ่าหนูไม่ได้เรียนมาหอ
ไม่ได้มาขอแต่มามาแจมใช่ไหมคะ
ใช่มาแจกกับเพื่อน
วันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรเอ่ย
นางงามนำใจค่ะ
ดารามันน่ามั่นใจโชว์เลิศค่ะ celebrate ร่วมกันค่ะพวกเรา
Happy Pride Month
ก็เลิศ คอนเซ็ปต์ยังค่ะมึงนี่คอนเซ็ปต์ยังค่ะ
เซฟสีเขียวไหม
รักโลกบ่
รักโลก
อันนี้มะม่วงคอนเซ็ปต์อะไรคะ
สวัสดีค่ะระลึกถึงแม่พึ่งค่ะ
แล้วนึกถึงแม่พึ่งวันนี้มีสองแล้วนะแม่พึ่งอันนี้แม่พึ่งตอนกินอิ่มนะคะ น้องๆก็มาร่วม celebrate กันเยอะแยะข้างทางนะคะโบกมือให้กล้องหน่อยค่ะ เออ อันนี้นะคะศึกมาใหม่ๆเลยนะคะศึกมาเพื่อร่วมเฉลิมฉลองกับเรานะคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
Hi girls สวัสดีค่ะกากีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับโอลัวนะคะ ที่จะต้องมาชมขบวนของ Pride Festival นะคะ
อันนี้พี่เอกนะคะพี่เอกพี่รักของบิ๊กเลยนะคะผู้ปลุกปั้นบิ๊กกี้ให้เป็นกระเทยอย่างทุกวันนี้นะคะต้องให้วันนี้พี่เอกมาในคอนเซ็ปต์อะไรมามาในทีมไหนนี่
เทศบาล
เทศบาลนะคะมาร่วมฉลองฉลองกับเรานะคะพี่เอกครับพี่พี่สุดที่รักคนหนึ่งของบิ๊กนะคะสัมภาษณ์หน่อยมามาในคอนเซ็ปต์อะไรคะวันนี้
เอ่อคอนเซ็ปต์หลากหลายสีหลากหลายเพศค่ะ
เออมาหลากหลายสีนี่นะคะ
มาในคอนเซ็ปต์ฉันก็เป็นนายกได้
ฉันก็เป็นนายกได้เออเลิศนะคะจ้ะขอบคุณมากนะคะบาย ว้าวทุกคนสวยมากค่ะอะไรนี่รายการพี่บิ๊กเกอันนี้น้องๆทุกคนน่ารักมาในคอนเซ็ปต์อะไรกันบ้างคะ
กระเทยค่ะ
เพราะว่าเราคือกระเทย เสด็จกับพวกเรานะคะทุกคน มาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
มาในคอนเซ็ปต์สมรสเท่าเทียม
สมรสเท่าเทียมนะคะนี่นะคะ celebrate ร่วมกันเราอยากเป็นสมรสเท่าเทียมเท่าเทียมเท่าเทียมนะ สวยมากที่ไหนแกเอาลูกสาวเยอะมากอันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรคะออนเทปเหรอคะ
ไม่ค่ะ เป็นบาร์บี้ค่ะ
อ๋อบาร์บี้เหรอคะโอเคค่ะอันนี้น้องสนิมนะคะตัวจริงหล่อมากนะคะอันนี้คืออะไรคะน้องน้องรินรีนะคะแล้วชอบสีชมพูมากอันนี้น่ารักมาในคอนเซ็ปต์อะไรคะลูก
วันนี้มาคอนเซปต์สาวผมสั้นหวาน
เน้นหวานนะคือหวานอย่างเดียวนะคะนี่น้องๆที่วอลเล่เราเต็มเลยด้านหลังนะคะน่ารักมาก จะบอกว่าเพรพนี่คือสิ่งที่ช่วยให้เราเนี่ยมีชีวิตได้ยืนยาวขึ้นนะคะเรามั่วเซ็กเราก็ได้นะคะเอา ชื่ออะไรคะคุณน้อง
ชื่อก้าวค่ะ
ก้าอยู่คณะอะไรคะ
อยู่ศิลปกรรมค่ะ
อยู่ศิลปกรรมวันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรคะ
อ่า จริงๆมาในเป็นชุดแต่งงานค่ะ
แต่งงานนี่
แต่ว่าเพิ่มความเป็นสีรุ้งให้มาเป็นความเป็น แอล จี บี ที
เออน่ารักมากนะคะ Let's celebrating ค่ะ
ค่ะ
อ้าววันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรเอ่ย
วันนี้ฮะมาในคอนเซปต์ Real Size Beauty ค่ะ แบบ
Real Size Beauty
มีการโชว์หุ่นอวดตัวทรงตัวเอง
แล้วหุ่นน้องเขายั่วมากเลยนะอันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรคะน้องเฟียส
อีสานไพรด์ค่ะ ตามชื่องานเลย
อีสานพรายนะคะ
ก็มีภาคอีสาน
อันนี้น้องนายก องค์การนักศึกษามหาลัยขอนแก่นนะคะน้องชื่ออะไรนะคะ น้องพีทนะคะมาในคอนเซ็ปต์อะไรเนี่ยวันนี้มีเล็กน่ารัก ธรรมดาธรรมดาแต่ว่าแอบหวานหวานน่ารักน่ารักนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาในคอนเซ็ปต์อะไรเอ่ยโอ้หนูน่ารักมากเลย
สวัสดีครับ วันนี้มาคอนเซปต์แบบ แบลแบลการ์ตูนครับ
การ์ตูนน่ารักนะเซ็กซี่มากเลยตรงนี้นะ <laughs> อันนี้แหละมาในคอนเซ็ปต์อะไรกัน
มาในคอนเซ็ปต์เซลเสี่ยว
เสียวเสียวเสียวตรงไหนเอ่ยน้องน้องโอ้โห น้องคนนี้ล่ะน้องสวัสดีค่ะน้องมาในคอนเซ็ปต์อะไรคะวันนี้เข้ากล้องไปหน่อย
คอนเซ็ปต์กะเหรี่ยงครับ
คอนเซ็ปต์กะเหรี่ยงคาเรนนะคะโอ้สวยน่ารักมากเลยนะคะวันนี้ นี่นี่ น้องคนสวยคนนี้ตัวจริงน่ารักมากนะครับล้างหน้าออกเนี่ยหล่อเลยนะครับ มาในคอนเซ็ปต์อะไร
มันคอนเซ็ปต์โบแดงครับ สีแดงเป็นสีแห่งชีวิต
เออโบแดงขาว
สวัสดีค่ะ ลูกพีชค่ะ ชยาภาอินทรา ผู้เข้าประกวดมิสทรานส์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม จังหวัดนครพนมค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ
นะคะเสร็จไปเลยค่ะไม่เดียว
ไก่ตีค่ะ หัวใจไก่ชน
หัวใจไก่ชนนะทำท่าไก่ชนเลยค่ะ เมื่อกี้ก็คณบดีมนุษย์นะคะ ก็ดึงแขนไปเลยนะครับ เพราะว่าอาจารย์บอกว่า expect ให้บิกกี้มาร่วมงานนี้มาก ซึ่งก็จัดเต็มสมกับอาจารย์นะ เพราะอาจารย์เทียบเชิญมาด้วยตัวเองเลยนะคะโอ้ดีใจมากแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยจะเดินตรงนี้กันแล้วนะคะเขาจะมีการเดินทีละคน
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it?
สุดท้ายนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะ งานอีสานไพรด์ของเราน้องเบาหวิว
พี่วิกกี้วันนี้คือแบบชาวเราแบบแต่งตัวกันแบบสวยมากเลิศสุด
แล้วทุกคนก็มาร่วมเฉลิมฉลองกับพวกเราในเดือนแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ งานอีสานไพรด์จัดขึ้นน่าจะทุกปีนะคะ ที่ขอนแก่นเราเป็นงานใหญ่ด้วยนะคะ
ที่สุดค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนได้มาร่วมสนุกกันกับพวกเรามาเฉลิมฉลองพวกเรานะคะ เบาหวิวฝากคนติดตามพี่หน่อย
ใช่ค่ะ และการอ้วนรั่วของพี่บิกกี้นะคะ กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสนุกมากทั้งในหัวค่ะพี่น้องค่ะ
คุณล่ะ เบิ้งปะนี่
นี่ดูค่ะ
โอเคเอาโอเค let's celebrating ด้วยกันนะคะ
แน่นอน
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย